ท่านว่าทุกข์ แล้วก็นั่งมองความทุกข์ ไล่เบี้ยมันเลยว่าตั้งแต่วันเกิดถึงวันนี้มันมีวันไหนสุขมั่งเอาความจริงเข้าไปสู้ อย่าใช้อารมณ์จิตที่เกี่ยวกับโลกีวิสัย ใช้กำลังใจที่เป็นธรรม ว่าชาติปิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์ ชราปิทุกขาความแก่เป็นทุกข์ มรณะปิทุกขังความตายเป็นทุกข์ โสกะปรีเทวทุกขโทมนัสสุปายาตความเศร้าโศกเสียใจเพราะยึดโน่นถือนี่ รักโน่นรักนี่เป็นสำคัญพลัดพรากจากกันเอาทุกข์เสียใจ เป็นอันว่าทุกข์เห็นไม่ยาก ทุกข์เกิดจากอะไรเกิดจากตัณหา เมื่อตัณหามันเป็นของไม่ดีเราก็ทำลายตัณหา ด้วยใช้มรรคติปฏิปทาคือใช้ปัญญาเป็นตัวนำ พิจารณาเห็นตัวทุกข์ตอนนี้ไอ้สิ่งทั้งหลายในโลกเรามันเกาะมานาน เราที่จะเปลื้องการเกาะสภาวะของโลกคือวัตถุก็ดีสิ่งที่มีชีวิตก็ดีร่างกายเราก็ดีร่างกายบุคคลอื่นก็ดี เราก็ต้องย้อนไปดูมหาสติปัฏฐานตั้งแต่ต้นจนยันอริยสัจ ทรงกำลังใจไว้อย่างนั้นเป็นปกติ ผลที่สุดปัญญาการรู้แจ้งเห็นจริงมันก็จะปรากฏ ปัญญาตัวเห็นอริยสัจนี้ผมขอแนะนำท่าน ว่าจงใช้ตั้งแต่มีความรู้สึกว่าตื่นจากหลับ จะลืมตาหรือยังไม่ลืมตาก็ยังก็ช่างเถอะจนกว่ามันจะหลับไป จงใช้ปัญญาเห็นอริยสัจ เห็นปัจจัยของความทุกข์เห็นเหตุของความทุกข์เห็นตัวสภาวะที่จะดับของความทุกข์ได้ คือปฏิปทาอารมณ์ใจทรงในในมหาปฏิปทานสูตรทั้งสี่ประการ คือกายานุปัสสนาเวทนานุปัสสนาจิตานุปัสสนาธัมมานุปัสสนาครบถ้วน ทรงอารมณ์อย่างนี้ทุกตลอดเวลาการ ขณะที่ยังมีความรู้สึกว่าตื่นอยู่ ให้เห็นอริยสัจจริงๆสองสัมมาสังกัปปะดำริชอบ ท่านบอกว่ามีการดำริออกจากกามหนึ่ง ดำริในอันที่จะไม่พยาบาทหนึ่ง ดำริในอันที่จะไม่เบียดเบียนหนึ่ง การดำริออกจากกามก็ไปนั่งคลำ ปฏิกูลบับธาตุบับนวสีเก้า คลำให้มันขึ้นใจให้มันติดใจอยู่ตลอดเวลา จนกระทั่งมองเห็นอะไรในโลกทั้งหมดมันสกปรกไปตามความเป็นจริงของมัน ไม่ใช่ว่าอารมณ์ฝืน คือยอมรับนับถือความจริงของมันไม่ใช่ฝืนความจริงมันสกปรกจริงรู้ว่าสกปรกจริง แล้วก็รู้มีความรู้สึกว่าจิตใจของเราไม่ผูกพันในสิ่งที่สกปรกนั้นมีความรังเกียจ เห็นคนก็ดีเห็นสัตว์ก็ดีเห็นว่ามีสภาพ ของสภาวะเต็มไปของน่าเกลียดโสโครกมีการสีเสียน เป็นอารมณ์ปกติเรียกว่าเอกคตารมณ์ ดำริในอันที่จะไม่พยาบาทดำริในอันที่จะไม่เบียดเบียนอันนี้ก็ทรงพรหมวิหารสี่ เราเคยสอนกันมาแล้วเราเคยรู้กันมาแล้วบอกให้มีอารมณ์ประจำอยู่ หากว่าท่านทั้งหลาย มีอิทธิบาทสี่ มีพรหมวิหารสี่ แล้วมีจรณะสิบห้ามีบารมีสิบ ละนิวรณ์ห้า ตามที่ผมเคยพูดกับท่าน ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้จงประจำจิตไว้ตลอดเวลา และไม่ลืมว่านิพพานัสสะสัจฉิกิริยายะเอตังกาสาวังกหิตวา จึงแปลว่าข้าพเจ้าขอรับผ้ากาสาวพัสเพื่อทำให้แจ้งสิ่งพระนิพพาน ถ้าอารมณ์ท่านทรงอยู่อย่างนั้นก็ชื่อว่าสัมสัมมาสังกัปปะดำริชอบคือจิตตั้งนึกชอบไว้เสมอๆและอาการทั้งสามรายการนี้การจะต้องออกจากกามการจะไม่พยาบาทจะไม่เบียดเบียน ไม่ต้องไปหามันมันมีอยู่แล้ว มันมีอยู่แล้วครบถ้วน สามสัมมาวาจา วาจาชอบคือเว้นจากวจีทุจริตสี่ประการ ได้แก่วาจาที่พูดปดมดเท็จ วาจาส่อเสียดยุยงส่งเสริมให้เขาแตกร้าวกัน วาจาหยาบคาย ได้แก่นินทาว่าร้ายเสียดสี แล้วก็วาจาทำลายประโยชน์ทำให้คนอื่นสะเทือนใจ เช่นนินทาคนโน้นนินทาคนนี้นินทาพระองค์นั้นนินทาชีคนนี้นินทายายแก่คนนั้นนินทาตาแก่คนนี้ จงรู้ว่าถ้าเรายังนินทาเขาอยู่แสดงว่าเราเลวกว่าเขามาก เขาถึงแม้ว่าจะมีจริยาไม่ดีเขายังไม่นินทาใคร เป็นอันว่ากิเลสยังฝังอยู่ในใจเขามันยังไม่ไหลมาถึงปากของตัว เรานินทาว่าร้ายเขาได้แสดงว่ากิเลสมันเลยหัวใจล้นออกมาถึงปากมันเลวแสนเลว ผมอยากจะบอกว่าเลวกว่าสัตว์เดรัจฉานเพราะสัตว์เดรัจฉานมันยังไม่นินทาไม่ด่าไม่ว่าใคร หรือว่ามันด่ามันว่าผมฟังไม่รู้เรื่องก็ไม่รู้ เป็นนั้นว่าวาจาชอบก็ต้องใช้วาจาอย่างนี้ใช้วาจาที่เป็นสุภาษิตตามธรรมตามวินัย วาจาที่จะพูดกันไปเวลานี้เราเรียนมหาสติปัฏฐานสูตร เวลาที่เราจะคุยกันแล้วก็ปรารภเรื่องมหาสติปัฏฐานสูตรอยู่ตลอดเวลา อย่างนี้ใช้ได้ เนี่ยอย่างนี้เรียกวาจาชอบ นี่สัมมากัมมันตะ ทำการงานชอบ ทำการงานชอบคือต้องบอกว่าเว้นจากกายทุจริต หนึ่งไม่ฆ่าสัตว์สองไม่ลักทรัพย์สามไม่ประพฤติผิดในกาม อย่างนี้จัดว่ายังไม่ควรจะเรียกว่าอยู่ในอริยสัจ ในอริยสัจก็ต้องหมายทำการงานชอบ คือหาทางทำลายทุกข์ หรือหาการทำลายทำลายเขตของความทุกข์ได้แก่ตัณหา ตัณหามันเกิดขึ้นมาจากสภาวะอันใดหาธรรมะที่เป็นศัตรูกับมันเข้าประหัตประหารทันที และรวมความว่าการงานของจิตของเราที่มีอยู่ก็คือการทรงพระกรรมฐานตลอดเวลา ทรงอารมณ์มหาสติปัฏฐานสูตรนี้ตลอดเวลาตั้งแต่อานาปานุสติกรรมฐานมาจนทั้งถึงอริยสัจ นี่จัดว่าเป็นการงานที่ถูกต้องเป็นการงานที่ตรงกับระบบของเราตามความเป็นจริง ที่เราทรงกันอยู่ ถ้าหากว่าการงานของจิตมีอย่างนี้แล้วการงานภายในใจมันดีการงานข้างนอกมันก็ดีทั้งหมด หรือว่าการงานที่เราควรจะกำหนดก็นั่นก็คือจรณะสิบห้าจัดเป็นการงานสำคัญ ต้องครบถ้วนบริบูรณ์ บารมีสิบ ต้องครบถ้วนบริบูรณ์ตามกำลังใจตลอดวัน แล้วก็พรหมวิหารสี่ อิทธิบาทสี่การละนิวรณ์ห้า นี่เป็นการงานที่เราจะต้องทำอยู่ตลอดทุกลมหายใจเข้าออก อย่าไปถือนายเฉพาะเวลา ท่านที่หน้าสวยแต่ใจเสียนะระมัดระวังให้ดี รู้ตัวไว้ด้วยว่ากำลังใจของเรากำลังจะพาตัวของเราไปสู่อบายภูมิ นี่ผมไม่ได้ว่าใครหรอกนะ บอกให้รู้ตัวว่าถ้าหน้ามันสวยใจเสีย หน้าดีท่าทางดีแต่ใจเลวเลวด้วยกำลังประการใดทั้งปวงคือยังมีกิเลสดูมันยังเลวอยู่ เราก็หาทางทำลายความชั่วนั้นให้หมดไป ตอนนี้มาข้อสัมมาชีวะเลี้ยงชีวิตชอบ การเลี้ยงชีวิตนี่ท่านบอกว่าเว้นจากการเลี้ยงชีวิตในทางที่ผิดก็หมายความอาการใดที่เป็นอาการของทุจริตทั้งหมดเราไม่ทำกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตอยู่ในฐานะของเราให้เหมาะสม สัมมาวายามะเพียรชอบคือเพียรในที่สี่สถาน ประธานะคือความเพียรมีสี่อย่างคือสังวรประธาน เพียรระวังไม่ให้ความชั่วเกิดขึ้นในสันดาน อารมณ์ใดที่ขัดกับอารมณ์มหาสติปัฏฐานสูตรอารมณ์นั้นเป็นอารมณ์ชั่วทั้งหมดอย่าให้มันมีขึ้นอย่างเด็ดขาด จำให้ดีดีนะ และก็อารมณ์ใดก็ตามที่ไม่ขัดกับจรณะสิบห้าขัดกับบารมีสิบ ขัดกับพรหมวิหารสี่ ขัดกับการทำลายนิวรณ์ห้า ขัดกับ อิทธิบาทสี่ อารมณ์ทั้งหมดนั้นเป็นอารมณ์ชั่วทั้งหมดอย่าให้มันเกิดขึ้น จงอย่าให้เกิดมีขึ้นเด็ดขาด จำไว้ด้วยจำแล้วก็ประพฤติปฏิบัตินะ เพราะว่าเราศึกษากันวันละสี่เวลา ปีหนึ่งสามร้อยหกสิบห้าวัน ศึกษากันปีละเท่าไหร่ ได้อะไรบ้างแล้วละอะไรได้บ้าง ดูกำลังใจขององค์ตนเองตนจะรู้เอง ถ้ายังทะเยอทะยานอยู่ยังทะนงตนอยู่ก็แสดงว่าเลวเกินกว่าที่จะทรงตัวเป็นคน ข้อที่สองปหานประทานความเพียรละความชั่วที่เกิดขึ้นแล้ว หมายความว่าความชั่วที่กล่าวมาแล้วข้างต้นมันขัดต่อธรรมะอะไรบ้าง มันเกิดขึ้นแล้วหาทางละให้มันหมดไป สามภาวนาประทานเพียรให้กุศลเกิดขึ้นในสันดาน กุศลมีอะไร อารมณ์กับอารมณ์มหาสติปัฏฐานสูตรครบ จรณะสิบห้าครบบารมีสิบครบ พรหมวิหารสี่ครบวิธีบายครบละนิวรณ์ครบ ให้มันเกิดขึ้นอนุรักขณาประทานเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วรักษาอารมณ์นั้นให้ทรงตัวไม่ให้เสื่อม นี่ฟังแล้วก็จำจำแล้วก็ประพฤติปฏิบัติ นี่จึงจะเข้าถึงความเป็นนักอริยสัจ เป็นนักมหาสติปัฏฐาน เรียกว่าเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระชินวร ข้อที่เจ็ดสัมมาสติ ระลึกชอบคือระลึกในมหาสติปัฏฐานสูตรทั้งสี่ทรงกำลังจิตอยู่ตลอดวัน อย่าไปทรงเฉพาะเวลา ระวังโลภะความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลงมันจะมาบัง ไม่ยอมให้อาการทั้งสามรากเหง้าของกิเลส และก็บริวารของมันทั้งหมดเข้ามายุ่งกับใจ ใจของเราจะทรงอยู่ในมหาสติปัฏฐานสูตรทั้งสี่ตลอดเวลาการที่ยังตื่นอยู่ ข้อที่แปดสัมมาสมาธิตั้งใจชอบ คือการทรงฌานสี่ไว้เป็นปกติ คือทรงอารมณ์ตั้งใจชอบเมื่อทรงฌานสี่ไว้แล้วก็ใช้อารมณ์จากฌานนั้นถอยหลังเข้ามาถึงอุปจารสมาธิ พิจารณาในมหาสติปัฏฐานสูตร มหาสติปัฏฐานสูตรนี้ที่องค์สมเด็จพระชินสีห์ทรงสอน ท่านฟังกันมาจนจบแล้ว อารมณ์ยังจับใจท่านมาหรือเปล่า ในตอนท้ายทุกข้อที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าเมื่อเห็นแล้วก็รู้สึกแต่เพียงสักแต่ว่าเห็น ยังร่างกายเห็นอาศัยอยู่ก็สักแต่ว่าอาศัยอยู่ ไม่ยึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราสักแต่ว่านี่เป็นหมายแปลอาการที่ไม่ยึดไม่ถือไม่เกาะไม่กุม แล้วก็ทรงตรัสว่าไม่ยึดถือในร่างกายของเราด้วย ไม่ยึดถือในร่างกายของบุคคลอื่นด้วยคือร่างกายภายนอกร่างกายภายในในคือร่างกายที่เราอาศัยอยู่ ร่างกายภายนอกคือร่างกายของบุคคลอื่น และก็ไม่ยึดถือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกด้วย จงทราบว่านี่เป็นวิปัสสนาญาณตัวยอด เป็นการทำลายนิวรณ์สัญญาสิบประการให้พินาศไปเริ่มหน้าสกายทิฏฐิสกายทิฏฐิ ตัดได้แล้วหรือยัง วิจิกิจฉา สงสัยสกายทิฏฐิ มีอารมณ์มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้มันเป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเรา ทรัพย์สินต่างๆในโลกเป็นของเราความโลภโมโทสันเป็นของเรา ความโกรธความยำบาดเป็นของเราความหลงนั่นหลงนี่นั่นเป็นของเรานี่เป็นของเรายังมีอยู่ไหม ตัดตัวนี้ได้แล้วหรือยัง วิจิกิจฉาความสงสัยในคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตัดได้แล้วหรือยัง ศีลปตปรามาส ความไม่มั่นคงในศีลตัดได้แล้วหรือยัง กามราคะ ตัดได้แล้วหรือยัง ปฏิฆะอารมณ์กระทบกระทั่งจิตเกิดความไม่พอใจตัดได้แล้วหรือยัง มานะการถือตัวถือตนว่าเราดีกว่าเขาเราเลวกว่าเขาเราเสมอเขาตัดได้แล้วหรือยัง อุทธัจจะอารมณ์ฟุ้งซ่านจิตไม่หวังพระนิพพานยังสายอยู่ในอารมณ์อื่นตัดได้หรือยัง อวิชชาคือความเห็นว่ามนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกสวยสดงดงาม มีความน่ารักน่าใคร่น่าอยู่น่าอาศัย กำลังใจไม่ผูกพันในพระนิพพานตัดได้แล้วหรือยัง นี่สำหรับท่านที่บวชอยู่ถึงข้างพรรษานะสำหรับพระใหม่ผมไม่ว่า คนมาใหม่มันก็ไม่ว่าไอ้ที่ว่าเนี่ยไม่ได้ว่าติเตียน คือปรารภว่าเรา ก็เสียทีที่เกิดมาพบพระพุทธศาสนา เป็นที่น่าเสียดายเหมือนกับไก่หินพลอย